เฮียหน่อยเปิดใจถึงรายการหมอลำไอดอลซีซั่น2ไม่ปังจริงเหรอ เกิดอะไรขึ้นคะสำหรับรายการหมอลำไอดอลซีซั่น2ซึ่งแฟนคลับ FC หมอลำจะทราบกันดีว่าปีนี้นะคะคือปีที่ 2 ของรายการหมอลำไอดอลค่ะ แล้วก็ปีแรกนะคะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วปีนี้ทำไมถึงบอกว่าแป๊กไม่ประสบความสำเร็จหรือยังไงนะคะสำหรับเฮียหน่อยเองก็เป็นทั้งเจ้าของรายการหมอลำไอดอลแล้วก็เป็นทั้งผู้บริหารของหลายๆ บริษัทเลย แล้วก็อีกหนึ่งเลยนะคะที่เฮียหน่อยได้สร้างก็คือเป็นผู้บริหารของหมอลำค่ะ ซึ่ง อย่างที่เราทราบกันมาเนาะถ้าใครได้ติดตามเฮียหน่อยเนี่ยจะเป็น แรกๆเลยนะคะ ก็คือหนึ่งในผู้บริหารร่วมกับแม่นกน้อยอุไรพร ซึ่งก็อยู่คณะเสียงอีสานนะคะ แล้วก็ได้แยกออกมาทำวงหมอลำเป็นของตัวเอง ร่วมนะคะกับบอสโน้ตนะคะนั่นก็คือบอสโน้ตบอสดาบที่เราได้ยินกันดี แล้วก็อีสานนครศิลป์ปีนี้ก็เข้าสู่ซีซั่น3ก็คือฤดูกาลที่ 3 ค่ะ ก็โอ้คิวงานแน่นเอียดทั้งปีนะคะเฮียหน่อยก็คือบริหารงานได้ดีมากๆเลยค่ะ และปีนี้ยิ่งได้ผู้บริหารนะคะ เข้ามาร่วมอีกหนึ่งคนในหมอลำอีสานนครศิลป์นั่นก็คือบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ยิ่งได้กระแสตรงโซเชียลมีเดียเข้ามาเยอะ และทีนี้ค่ะเฮียหน่อยเองนะคะ ก็ได้เข้าร่วมงานเปิดกล้องคายอ้อของบอสโจยมนินทร์หนึ่งในหุ้นส่วนนะคะหนึ่งในคู่คิดนะคะ ที่เฮียหน่อยเนี่ยได้ร่วมสร้าง หลาย ๆ อย่างร่วมกับบอสโจอย่างเช่น สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าสาวน้อยสองนะคะ ที่ร่วมกันกับบอสโจเนี่ยเฮียหน่อยก็ออกมาพูดเช่นกันนะคะถึงกับเรื่องนี้เนาะแล้วก็เรื่องรายการหมอลำไอดอลที่สื่อนะคะ สอบถามเข้าไปว่าปีนี้เอ๊ะยังไงทำไมกระแสไม่ปังกระแสเป๊กหรอ ก็เฮียหน่อยเองนะคะ พอได้ฟังคำถามแล้วก็ตอบกับสื่อนะคะ ขออนุญาตค่ะคลิปจาก ทางด้านนะคะสื่อดังค่ะ ที่ได้สัมภาษณ์เฮียหน่อยนะคะ อย่างฮอตสตาร์นะคะ ได้เอานำบางช่วงนะคะ ที่เฮียหน่อยได้พูดถึงกระแสรายการหมอลำไอดอลเนี่ย ว่าทำไมปีนี้กระแส แป๊กมากเลยในโซเชียลจริงหรือไม่นะคะ ค่ะขออนุญาตเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับหมอลำไอดอลซีซั่น 2เรา
หมอลำไอดอลสอง
โอ้ยมีความสุขเลยฮะเพราะว่ามีแต่เพชรเม็ดงามๆแล้วก็มีเด็กรุ่นใหม่ที่แบบเขารักความเป็นอีสานของเขาอะแล้วเขาต้องการที่จะสื่อสารไปในแบบของเขาอะ
อืม อ่า อืม
แล้วมันเห็นศักยภาพทุกคนแบบเต็มที่แล้วซีซั่นนี้มันโชคดีได้ครูสลา ซึ่งเขาดึงศักยภาพน้องได้เก่ง
อ่า
เขาสามารถพูดกระเรียกนะสะกิดจุดให้น้องๆจุดคิดแล้วทำให้ทำในสิ่งที่เขาดีอยู่แล้วอะ
อืม อ่า อ่า
ส่งเสริมให้มันดีขึ้นอีก
อ่า
อันนี้คือข้อดีของซีซั่นนี้
อ่าทีนี้มาพูดถึงกระแสบ้างเพราะเหมือนเขาเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบกับซีซั่นที่แล้วเนาะซีซั่นนี้มันเหมือนแบบเอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นตาม
ครับ ครับ ครับ
feed ออนไลน์เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ในตอนแรกก็ตกใจอย่างนี้เหมือนกันเพราะรู้สึกว่าเอ้ยเนื่องจากพ่อเขาก็คงแบบซีซั่น2เนาะเขาก็งานเยอะแล้วก็อาจจะแบบ
เออ อืมอืม
เรื่องการแบบแชร์หรืออะไรเงี้ยท่านก็คงจะไม่ค่อยว่างกันด้วยเราเข้าใจแต่ทีเนี้ยพอไปเช็คเรตติ้งจริงๆอ่ะมันกลับดีกว่าปีที่แล้ว
อืม อ่า
ใช่แล้วกลุ่มคนมันกลายเป็นอย่างที่เราต้องการนะฮะคือต่างภาคจริงๆกลายเป็นต่างภาคอะชอบแล้วเรตติ้งดีกว่าปีที่แล้วด้วย
อ่าฮะ อืม อ่า
ถึงในโซเชียลของคนในวงหมอลำอ่ะหรือกลุ่มคนที่เราอยู่ในหมอลำจริงๆเนี่ยมันจะดูเงียบแต่คนต่างภาคเขาชอบมากไปต่างจังหวัดที่เป็นไม่ใช่อีสานเนี่ยเขาก็จะรู้จักแล้วก็เข้ามาทักแล้วก็ดูจากใช้ว่าดูจาก
อ่าอ่า อืม อืม อืม
stat เนาะจากหลังบ้านจริงๆเนี่ยใช่
อ่า อืม
คือคนต่างภาคดูเยอะขึ้น
อืม
ซึ่งมันตรงตามโจทย์ที่เราตั้งไว้เลยเพราะว่าเราไม่ใช่คนอีสานเนาะจะ ทำหมอลำขายคนอีสานมันยากแต่เราเองเราต้องการสื่อสารเป็นคนสื่อสารแล้วกัน
อ่า อืม
สื่อสารให้คนต่างภาคได้รู้ว่าหมอลำมาดีอย่างไรเพราะว่าในมุมของคนต่างภาคเนี่ยมันมองข้อดีของหมอลำยังไม่ครบอ่ะ
อืม อืม
มองเป็นว่างานวัดเสียงดังตีกันอะไรเงี้ยแต่เราอยากสื่อสารว่ามันคือวัฒนธรรมที่สวยงามและสามารถต่อยอดได้ดีมากกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของอีสานจริงๆครับ
อืม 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 อืมก็คือเฮียหน่อยยืนยันว่าเรตติ้งสำหรับซีซั่น2นี้คือดีและดีกว่าเก่าด้วย
ครับ ดีกว่าเก่าจริงครับดีกว่าเก่า
อืม
ขึ้นมาจากเก่าด้วยซ้ำ
อืม
จากหลังบ้านที่ดูตัวเลขแต่ว่าเดี๋ยววันหลังเอาข้อมูลมาแชร์แล้วกันเพราะว่าวันนี้
อ่า อ่า
ถามไปทางหันเลยไม่ได้เตรียมมาแต่ดูแล้วดูหลังบ้านแล้วเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าในเรื่องของสปอนเซอร์หรือ
อืม
ตัวผู้บริหารเองเขาต้องกังวลอยู่แล้วแต่พอเห็นตัวเลขเขาไม่ได้กังวลเพราะว่ามันใช้อย่างที่บอกอะว่ามันกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักเนี่ยมาดูเยอะขึ้นซึ่งมันตรงตามโจทย์ที่เราอยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะเราอยากให้คนรู้จักอีสานเยอะขึ้นรู้จักหมอลำเยอะขึ้นครับ
อืม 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 เหมือนเราก็เลือกคณะกรรมการชุดใหม่ในซีซั่น2มาก็ถือว่าถูกต้องไม่มีอะไรเออตอบโจทย์
ถูก ตอบโจทย์มากโดยเฉพาะ ครูสลาเนี่ย
อืม
สิ่งที่สำคัญสุดคือเด็กอ่ะเหมือนเราเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยเด่นอะไรเราทำในสิ่งที่เรา
อืม
ชำนาญมาตลอดก็ทำแต่ครูเนี่ยเขามองปั๊บเดียวเขารู้แล้วเขาสามารถจี้จุดแล้วไปกระตุกบอกว่าหนูอันเนี้ยของข้อดีของหนูเลยหนูต้องต่อยอดจากอันนี้แล้วมันเก็ตเลยแล้วน้องก็ทำต่อได้แบบดูทุกคนแล้วไม่ว่าจะเป็นตาโตน้องเต้ยน้องยูโรน้องอ๋อมแอมหรือคนอื่นๆที่อยู่มายาวๆครับแต่ละ
อืม อืม อ่า อืม
EP จะพัฒนาขึ้นเยอะเพราะว่าได้รับคำแนะนำจากครูที่เขามองออกจริงๆทั้งพ่อเอ๊ะพ่อดาบเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่กับวงการหมอลำมานานครับผมเนี่ยอาจจะเป็นในมุมของเรื่องของภาพรวมมากกว่าเพราะอย่างที่บอกผมมองเป็นการส่งออกเนาะก็ดูว่าบุคลิกแบบนี้เสียงแบบนี้จะส่งออกได้
อ่า อืม อ่า อืม อืม อ่า
ทั้ง4คนจะมองกันคนละมุมเพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ทางวัฒนธรรมที่ดีจริงๆเพื่อส่งออกเนี่ยฮะแล้วมันก็เลยตอบโจทย์
อืม อืม อ่า อ่า
ครับ
แล้วสำหรับการที่จะจบซีซั่นนี้จะมีซีนอำลาตำแหน่งให้กับผู้ชนะซีซั่นที่แล้วป่ะคะ
ครับ ผมไม่อยากได้มากแล้วก็ทางทีมก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้แต่ก็
เออ
สุดท้ายอ่ะเหมือนเฮียต้องไปลุ้นทุกครั้งแหละพอหน้างานก็จะเซอร์ไพรส์เองเงี้ยแล้วบอกว่าอันนี้นะนี่ได้อะไรเงี้ยพอถึงเวลาพี่ปั๊กกับพี่ดาวเขาก็จัดมาเต็มอยู่แล้วครับแล้วก็เลยแบบ
อ่า อืม
ไม่ต้องไปกังวลอะไรรู้เลยว่าเดี๋ยวเขาต้องทำอะไรให้เราเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
อ่า
หลักๆเลยแกก็อยากให้เราเซอร์ไพรส์ด้วยแหละครับอย่าง
อืม
ครับ
ด้วยเฮียบอกว่ากระแสมันดีขึ้นจริงๆทางผู้บริหารมีเรียกคุยถึงซีซั่น3
ครับ
เออซีซั่น3
อ๋อ อันนี้คุยแล้วครับมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับแต่ทีนี้อยู่ที่ว่าจะทำยังไงให้มันไม่จำเจไม่น่าเบื่อและน่าติดตามมากกว่าซึ่งซีซั่น3เนี่ยผมคุยกันคร่าวๆแล้วว่ายังไงต้องให้มันแตกต่างและมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นอีกอันนี้
อืมอืม อืม อืม
จะรวมหมดแล้วจะไม่แบบว่านู่นนี่เพราะว่าทุกคนรู้จักหมดแล้วเราก็ต้องเอาให้คนอีสานเองก็ตื่นเต้นไปกับเราด้วยในซีซั่น3 ครับใช่
เอาแบบคาดไม่ถึงเลยไหมเฮีย
ใช่แบบคาดไม่ถึงชัวร์ครับไม่ว่าจะเป็นแขกรับเชิญอย่างล่าสุดนะฮะแอนโทเนียมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เห็นว่าว้าวว้าวอย่างเงี้ยแล้วผม
อ่า อ่า
แอนนา
แล้ว
เออ
เสือ
โอ้แล้วอะตอมเนี่ยคือผมชอบมากแล้วมาร้องแล้วเพลงที่ผมชอบอีกอย่างเงี้ยแล้วโดยที่ผมไม่รู้อะผมเวลาดูแล้วมันเขาจะชอบให้ผมเซอร์ไพรส์อย่างนี้นะ
เออ ก็คือตื่นเต้นไปพร้อมคุณผู้ชมอ่า
ตื่นเต้นเป็นผู้ชมไปด้วย ตื่นเต้นกว่าด้วย
แต่มีการเรียกคุยกับโค้ชแต่ละ
ทีม
ครับ
บอก
แล้ว
เออ
ว่าร่วมยินดีไปต่อเราซีซั่น3ไหมแบบเรามีคิวว่างให้เราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไออันเนี้ยแผนอันเนี้ยไม่ยากเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพ่อจะว่างช่วงไหนเพราะว่าเราทำงานมา2ซีซั่นแล้วเนาะเราจะรู้ว่าท่านควรจะเอามาเข้างานช่วงไหนแล้วมันจะเหมาะอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
อันนี้สบายไม่ต้องห่วงครับแล้วผมเองก็ทำหมอลำอยู่แล้ว
อ่ะ
มีมองเพิ่มเติมไหมครับแบบคณะอื่นที่จะแบบ
ผม
เข้ามา
ยังอยากได้แม่ครูพ่อครูที่แบบมาให้เป็นอาทิตย์อาทิตย์มากกว่าครับเหมือนแบบอยากได้ภาพแบบแม่ครูนั่งอยู่แล้วเด็กๆก็นั่งฟังประวัตินั่งฟังสิ่งที่แม่เคยผ่านมาแล้วเจออะไรแล้วถ่ายทอดให้ฟังนะครับเพื่อเขาจะได้เอาไปคิดเอาไป
อืมอืม
ประยุกต์ใช้กับตัวเองอันนี้คือภาพที่อยากเห็นมากซึ่งซีซั่น3ผมจะต้องทำให้ได้
อืม
อยากเห็นแม่บุญช่วงเนาะแม่ชวีวันหรือแม่วันดีหรืออะไรเงี้ยนั่งแล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนเป็นเด็กแม่รำมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเด็กจะได้รู้ว่าโอ้สิ่งที่ทุกคนภูมิใจกันนะวันนี้มันถูกอุ้มมาจากพ่อด่าพ่อเปียพ่อเอ๊ะหรือทุกๆพ่อทุกแม่ที่เขาอุ้มมา70ปี60ปีกันน่ะจนมันมาบูมตอนนี้อันนี้สำคัญมากอยากให้เขาฟังเพราะถ้าเกิดเขาฟังแล้วเขาสัมผัสเนี่ยเขาจะได้ภูมิใจกับมัน
อืม
สาวน้อยลำเพลินโชว์บ้างเฮียเป็นไง
ครับ โอเคแหมหลายวงนะ
เออ
ก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยอย่างที่บอกว่าจริงๆงานมันยังไม่ได้เต็มเหมือนทุกเดือนเหมือนวงอื่นหรอกเพราะว่าเราเป็นวงใหม่เนาะวงน้องใหม่ด้วยแต่ว่าทุกๆวันก็จะมีผู้จ้างโทรมาจ้างทุกวันดังนั้นซีซั่น2เนี่ยสบายลอยตัวซีซั่น1เนี่ยอย่างที่บอกแล้วมันฉุกละหุก
อืม
ค่อย
มันค่อยๆแล้วแต่ถามว่าที่มีอยู่ทุกวันนี้ทุกคนก็ happy
อืม
เพราะว่าบางคนก็รู้สึกว่าถ้าเกิดทุกวันเขาก็เหนื่อยแต่นี้มีพักบ้างซักผ้าบ้างออกไปทำชีวิตประจำวันเขาบ้างทำคลิปบ้างจากที่สัมภาษณ์น้องๆหรือศิลปินทุกคนจะมีที่ห่วงก็คือน้องแดนเซอร์ทีนี้ก็เราต้องมาหาวิธีการกันทำยังไงเนี่ยเดี๋ยววันที่25ต้องไปคุยกันว่า
อืม
ถ้าอย่างนั้นตรงกลางยังไงกันดีอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็คุยกันแล้วเดี๋ยวคุยกับพ่อโจด้วยก็สบายครับไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันอยู่บนพื้นฐานของทุกอย่างมีครบหมดอ่ะมีสมองอย่างบอสโจมีหลังบ้านอย่างซ้อนุชถูกไหมฮะแล้วมีผมมีคนนึงผมอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ว่าทีมงานทุกคนเขาเป็นหนึ่งนั้นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอ่ะ
อืม
เขาอยู่ในมุมมองที่ พี่ท็อปพี่เดี่ยวพูดอะไรเขาฟังและทำตามไม่ได้แบบว่าต่อให้มีคำถามเขาก็ถามกันตรงนั้นแล้วก็เคลียร์กันเลยอันนี้เป็นการทำงานที่น่ารักมากผมชอบแล้วมันเป็นคนรุ่นใหม่หมดเลยครับ
อืม
เขาก็เจนเดียวกันอ่ะเขาจะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็มีความสุขกับมันอยากปรับโชว์วันนี้น้องฮักแพงอยากเป็นพิธีกรเขาก็ลองอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยผมชอบอะไรแบบเฮ้ยลองดันกันดูลองฝึกกันดูอะไรเงี้ยแล้วก็ทำได้ดีหมดนะครับ
ค่ะอย่างที่เฮียหน่อยได้บอกเลยนะคะว่าปีเนี้ยเป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นเรตติ้งนะคะดีขึ้น ดีขึ้นแล้วก็ขยายฐานวงกว้างขึ้น ด้วยการมีผู้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ อย่างครูสลาอย่างเงี้ยค่ะที่หลายๆ คนให้ความเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นคนในวงการหมอลำหรือว่าแฟนคลับ FC นะคะทั่วภาคทั่วประเทศไทยเลยทั่วทุกภาคอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้กระแสตอบรับที่ดีจากต่างชาติก็ค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งนี่แหละมันเป็นสิ่งที่เฮียหน่อยนะคะ ผู้ ผลิตรายการหมอลำไอดอลเนี่ยตั้งใจอยากให้รายการหมอลำไอดอลนะคะเข้าถึงทุกเพศทุกวัยทุกภาคนะคะ ไม่แบ่งว่าจะเป็นภาคอีสานนะคะ เพราะอยากนำศิลปะของหมอลำเนี่ยอีสานเนี่ยไปเผยแผ่ให้สู่ภาคอื่นได้ชมค่ะ ว่ามันเลิศมันปังแค่ไหนแล้วปีฉะนั้นแล้วอยากให้คนทุกภาคเลยนะคะ ได้รับชมหมอลำกันค่ะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมของคนไทย ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินเองพอเห็นเฮียหน่อยได้เปิดใจถึงกระแสรายการหมอลำไอดอลแล้วก็รู้สึกว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ติดตามรายการหมอลำไอดอลมา ฉะนั้นแล้วเราก็เชื่อค่ะว่าปีนี้ปังกว่าทุกปี และปีหน้าก็ต้องยิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่ารายการหมอลำไอดอลใครจะได้เป็นแชมป์ในซีซั่น2นี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ